เทศถึงเรื่องจิต หลายครั้งหลายหนแล้ว บางคนยังไม่ทันรู้จิตของตน จิตคืออะไร ไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่อง เราเกิดมาด้วยกัน จิตนั่นแหละมาเกิดทีแรก จิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิทีแรก ก็จิตนั่นแหละมาเกิด เรายังค่อยใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมา จนป่านนี้ก็อยู่กับจิต แต่ไม่รู้เรื่องของจิต มันยากเหมือนกัน ที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมัน คิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลง เห็นแต่เงามัน ตัวจริงก็ไม่เห็นเลย จึงว่าเป็นการยากลำบากอยู่ซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมา ตั้งให้ปรากฏคือต่อหน้ามันก็ยาก เพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูมันก็ ตัวแมลงต่างๆมันไม่ได้สินะทำยังไง เราได้แต่พูดให้กันฟัง ก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละ เมื่อว่าจิตบอกว่าใจ มันคำว่าจิตว่าใจนั้นก็คำพูด แต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบ คำว่าจิตว่าใจนั้นไม่ทราบว่าไปอยู่ไหน เป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปรากฏเสียง อธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากอยากจะรู้ใจ ให้กั้นลมหายใจยังว่า ก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจก็กั้นลมเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย คำว่ามันไม่มีนั่นนะ ยังปรากฏมีตัวอยู่มันยังมีอยู่นะ คำว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะ มันพูดว่ามีนั่นนะพูดที่มันปรากฏรู้สึกว่ามีอยู่นั่นนะ อันนั้นตัวใจ มันไม่คิดไม่นึกไม่รู้สึกอะไรเลย มันอยู่เฉยของมัน อันนั้นเป็นตัวใจ ตัวจิต คือผู้คิดผู้นึกออกไปจากนั้นละ ออกจากผู้นั้นละ มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง มันจดจำนั่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง คันถ้าไม่มีใจมันก็ไม่มีอาการมากมายแล้วคนเรา ที่มากก็ไปก็เพราะมันมีใจนั่นแหละ จึงหลงตัว ลืมตัวเสีย ท่านถ้าหากมันมีจิตนั่นแหละมันจึงลืมตัวหลงตัวเสีย ถ้ามีใจอันเดียวแล้วไม่ลืมตัวเลย อยู่นิ่งคนเดียว ไม่มีอะไรมากมาย ที่ท่านแสดงถึงเรื่อง จิตเจตสิก รูปนิพพานท่านอธิบายในธรรมอภิธรรม มีสี่อย่าง จิตเจตสิกรูปนิพพาน แต่ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ คือว่า จิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านก็พูดอยู่หรอก ในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ ท่านพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องรูปถึงนี้เรื่องนิพพาน ถ้าไม่มีรูป มันก็ไม่ทราบจะทำอะไร นิพพานก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีรูป จึงมีจิตอันเจตสิกเครื่องเป็นเครื่องสนับสนุนจิต อย่างว่าเราโกรธอย่างเงี้ย ถ้ามันมีความโกรธ มันมีได้จิตได้เฉย มันโกรธ มันไม่รุนไม่แรง มันสนับสนุนความโกรธนั่นแหละอันนี้เจตสิก ความโกรธความ เครียดแค้นอะไรต่างๆจนกระทั่งพยาบาทอาฆาต นั่นนั่นเป็น เจตสิก บุญกุศลต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะเจตสิกสนับสนุน ถ้าหากไม่มีเครื่องสนับสนุนมันก็ไม่แรง อุปมาเปรียบมันก็ ท่านในสมัยใหม่ก็พูดว่าพลังของใจนั่นเอง เนี่ยพลังของใจคือเจตสิก เจตสิกเนี่ยวุ่นวี่วุ่นวายสารพัดทุกอย่างปรุงแต่งนั่นนี่อะไร ที่นึกปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็เลยลืมตัว เลยไม่หยุดไม่ยั้ง ไม่เข้าถึงใจสักที เห็นนั้นถ้าหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจ ทำอย่างอาตมาพูดนั่นแหละ กั้นลมหายใจ เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ มีหมด ตัวใจแท้ก็มีเหมือนกัน กลั้นลมเท่านั้นนะหมดเลย หยุดนิ่งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นลมหายใจ ใจในที่นี้ จิตหรือใจในที่นี้นั่น อธิบายทั้งเรื่องใจ คือของเป็นกลางๆ ท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้นแต่ท่านพูดเป็นสองอย่าง มันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแปลกต่างกันอยู่ แปลกด้วยเหตุนี้แหละ ในการทดสอบทดลองดูว่า มันเป็นยังไงใจแท้ กลั้นลมหายใจเท่านั้นเงียบหายเลย จะรู้สึกอยู่ของมัน คือของกลาง ของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอ็นเอียงทางโน้นทางนี้ ไม่ดีไม่ชั่วไม่หยาบไม่ละเอียด อันนั้นเรียกว่า ใจใจคือตัวกลาง ชี้เข้ามาทำอกทำกลางอกนี่แหละที่ว่าหัวใจคนอยู่ไหนล่ะ ชี้เข้ามาทำกลางอก ตรงกลางนั่นแหละใจ แท้ที่จริงหาได้อยู่นั้นไหม อยู่ทั่วไปหมด ที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมมันก็มี ใจนั่นแหละไปอยู่ เจ็บปวดโน่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง มันไปหาเจ็บตรงนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ ที่ปลายเท้าปลายมือคน ที่ศีรษะมันก็ไปเจ็บตรงนั้นแหละ มันวิ่งไปตามมันนั่นแหละ แม้แต่ต้นไม้ เราเอาใจไปใส่ต้นไม้ตรงไหนมันก็ยังอยู่ในใจ พวกฝรั่งบางค่าเขาหัด จนกระทั่งต้นไม้สั่นสะเทือนนู่น มันใจของเราก็อยู่ แต่เราไม่หัดอย่างนั้นหรอกเราหัดดูเฉยๆเนี่ยดูให้มันเห็นใจ ของจริงของตัวใจเดิมไม่แท้เฉยๆนี่แหละ นั่นเรียกว่าใจ ส่วนจิตมันคิดไปสารพัดทุกอย่างไม่มี ขอบเขตอันนั้นจิต จิตแปลว่าผู้คิดผู้นึก ในทางธรรมะจะว่ามโนภุพังขมาธรรมา ธรรมทั้งหลายในใจถึงก่อน มโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นของประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจ มนัสสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา แม้จะพูดจะจา สารพัดทุกอย่างก็ต้อง ใจนั่นแหละเป็นคน ถึงก่อน แต่ยังเคยพูดต้องจาได้ ท่านพูดเหมือนกันเรื่องใจ ท่านพูดเรื่องจิตก็มี จิตตังอภัสรัง อาคันตุเสกิเลเสหิ จิตเป็นของผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกากิเลสต่างหากดอกนั่นที่มันเศร้าหมอง จิตที่ของเราเศร้าหมองอาคันตุกากิเลส คือกิเลสจรมานั่นเอง แต่จิตนั่นแหละไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่งแต่จิตนั่นแหละไป ชวนเอากิเลสมา อันนั้นท่านยังเรียกว่าจิต ถ้าหากว่า จิตตังภัสรังนะถ้าหากจิตนี่ไม่ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา เราทำความสะอาดไม่ได้หรอกจิต ทุกคนทำความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้น ของไม่สะอาดจะไปทำยังไงมันสะอาดมันก็ไม่สะอาดได้ ธรรมชาติมันของสกปรกแล้วไม่สะอาดได้เลย อย่าง ที่เป็นแร่เหล็กก็ดีหรือเป็น แร่ทองคำแร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่ในดินนั้น มันไม่ทัน
จำเป็นไม่ข้าวสารก็ยังกินไม่ได้อีก แต่มาหุงมาต้มแล้วก็ทานได้
มันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วจึงค่อย สะอาด เพชรนิลจินดาที่ตกอยู่ในอยู่เป็นดิน มันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันมัวหมองก็เพียงว่าอาคันตุกากิเลส เราขัดอันนั้นออกไปแล้วจะด้านในนั้นออกไปแล้ว อันของอาคันตุกากิเลสมันออกไปหมดแล้ว มันก็ใสแจ๋วตามเดิม ของใสเป็นอย่างนั้น กิเลส เศร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันอาคันตุกากิเลสเองว่าเศร้าหมอง เขาเป็นของผ่องใส ท่านยังทำให้สะอาดได้ที่เราหัดนี่หัดทำกิเลสให้มันหมดนั่นแหละทำกิเลสให้หมดมันสิ้น เรื่องเราทำเพื่อขัดเกลา เพชรนั่นแหละเพื่อมันใสสะอาด คืนตามสภาพเดิม ยังว่าให้พากันเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเสีย ทำความเพียรภาวนามาสักเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจ ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจก็ไม่ทราบไปชำระตรงไหน ของสะอาดไม่รู้จัก อะไรเป็นของใสสะอาด คือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเอง แล้วมาขัดเพชรนั่นนะ มันใสสะอาดมันเจรไนมันใสสะอาด มันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วสิ เรารู้จักเพชร ถ้ารู้จักเพชรจะไปเอาไหนมาทำความใสสะอาด อาคันตุกะกิเลสมันมีหลายอย่าง เรื่องความโลภความโกรธความหลง ส่วนคิด ส่วนที่มันหนาๆแน่นๆคือมันหุ้มห่อ เลยปกปิดมิดมัดที่จริงมันโกรธ ความโกรธนั่นนะ หนาแน่นทึบอยู่ในตัวเลย จนกระทั่งไม่เห็นตัว มันโกรธจนไม่รู้สึกตัวแล้วยำยาบเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัว ไม่ทราบว่าเราโกรธ นี่แต่ หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอก หน้ายักษ์หน้ามารเห็นอาการภายนอกเท่านั้น เห็นถึงภายนอก ยำหยาบอันใจนั้นมันไม่ทราบว่าอยู่ไหนกัน ขุ่นมัว คิดขุ่นมัว เศร้าหมองมันนั้นตลอดเวลา ต่อเมื่อนั้นหายจากโกรธแล้ว ค่อยใสสะอาดจะมารู้ตัวแล้วครับ คนไม่รู้ตัวมันก็ยากเหมือนกัน ไม่ทราบไป ทำยังไง คนเราถ้าหากไม่รู้ตัวสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ สอนให้เธอสอนเท่าใดก็สอนไปเธอไม่เข้าใจครับ โบราณท่านว่าหนามันหนา มันกิเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนา ถ้าหากผ่องใสสะอาดแล้ว พูดนิดหน่อยก็เข้าใจก็รู้เรื่องได้ คือมันคอยรับอยู่ความสะอาดมันคอยรับ ธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอ พอพูดนิดหน่อยก็เลย รับได้ ถ้าหากมันหนาทึบอยู่นั้น แทนที่จะเข้าใจเลยกลับโกรธยิ่งกว่าเก่า มีคนใดคนหนึ่งมาพูดตักเตือนโกรธยิ่งกว่าเก่า เขาทำดีก็หาว่าเขา ทำเยาะเย้ยเขาทำชั่วยิ่งซ้ำร้ายเข้าไปกว่าเก่าเลยไม่มีดีสักอย่าง เหตุนั้นนี่ว่าทุกคนนะที่เรามาปฏิบัติฝึกหัดนี้ ก็ต้องการ ชำระหัวใจของตน ขอให้เข้าใจเรื่องใจเรื่องจิตเท่านี้ก็พอไม่ต้องเข้าใจมากมายแล้ว แล้วก็ อยู่นั่นแหละให้เห็นจิตเห็นใจของตนนั่นแหละ จิตเป็นไงใจเป็นไงรู้เรื่องของจิตของใจเท่านั้นแหละ อยู่เฉพาะเท่านั้น ความรู้อันนั้นน่ะเรียกว่าวิชา อันรู้ใจของตนนั้น เป็นวิชาเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วจะไปหาไหนอีก ปัญญาวิชาจะไปหาไหน มันมีอยู่นั่นแล้วไม่รู้ตัว อันรู้ตัวรู้ตนนั้นแม้มันแสนวิเศษแล้วนะ จะไปหาไหนอีก ถ้ารู้ตัวรู้ตนมันก็กลับตัวกลับตนได้นั่นเอง เข้าหมู่เข้าสังคมได้นั่นเอง ถ้าไม่รู้ตัวแล้วก็ไปหน้าเดียว ใครจะว่าไงก็ไปหน้าเดียว ไม่ยอมใครนะ นานนะครับ อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ไม่ได้ คบค้าสมาคมใครก็ไม่ได้ ยิ่งเอาใหญ่ละทางนี้คบหมู่เพื่อนไม่ได้ก็ยิ่งโกรธใหญ่แหละน้อยใจใหญ่อะ ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเรื่องของตัวเอง พิจารณาถึงเรื่องตัวเอง เอ๊ะมันมีผิดตรงไหนไม่ถูกตรงไหนเรื่องตรงนั้นก็แก้ไขกันหมดเรื่อง คนเรากับที่อยู่กับหมู่กับเพื่อนไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้เอง อาตมาเคยไปเที่ยวป่า อยู่กับพวกป่าพวกมูเซอร์ งั้นเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัด คนไหนไม่ถูกเพื่อนน่ะ หมู่เขาทิ้งหมด อยู่คนเดียว อยู่ในป่าของคนเดียว ไม่ต้องมีใครบอกหรอกรู้ตัวเลยรู้เลยรู้ไปเห็นรู้เลยทีเดียวแล้ว ไอ้นี่มัน เข้าเพื่อนไม่ได้ เขามัน อพยพหนีง่าย เวลาหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบก็ ขนของไม่มีอะไรหรอกมีผ้าผ่อน สำหรับชุดสองตัวแล้วก็ ไปเลยเปิดหนีเลยกลางค่ำกลางคืนป่านนี้ก็หนี ไปหนีไม่ไปไกลก็ไปนอนอยู่นั่นแหละนอกบ้านนั่นแหละ นอนไหนมันก็นอนหรอกมันคนป่าคนหมดเลย มันถ้าบอกคันท่ามันไม่หนี อันนั้นมันเห็นได้ง่าย ถ้าหากคนเราได้อย่างนั้นจะ ดีมากทีเดียวเป็นการทรมานตัว เป็นคนการทรมานอยู่ในตัว นี่ขอให้พิจารณาตัวเองเถอะ ทุกคนนะใครๆครับถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลา นั่นเลยค่อยดีขึ้นมา ฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการ ฝึกหัดดัดกายวาจาใจก็หัดของคนนี้แหละ ต้องเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละ เอาละตอนนั้นแหละ เอาให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อน ใจมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันอาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้รู้เรื่องของมัน จิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน้ำ ธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวลา ทั้งแล้งทั้งฝน และมันแตกออกเป็น ปีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็น ระลอก มัน เป็นใน คลื่นเป็นระลอก แล้วมันก็บุญมันก็ ขึ้นมา เป็นก้อนเป็น โง่นขึ้นมาแล้วก็แตกปุ๊บไป เป็นคลื่นกับน้ำเลยเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำเลยเป็นก้อน เป็นฟองกับน้ำมาเป็นก้อน มันแล้วก็แตกไปสลายไปตามนั้น แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่น ว่ากระอะไรว่าฟอง ว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมัน แต่น้ำอะไรเขาเรียกต่างๆไปอีก ใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่น เป็นฟอง ฝอยเรื่อย หรือว่าเป็น น้ำลอกอะไรต่างๆคือจิต มันอันเดียวกันเลยให้เรียกสองอย่าง เหตุนั้นจึงว่า มันมีอาการแตกต่างกัน ท่านจึงเรียก ถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอก คราวนี้ เราอยากจะรู้ให้ เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อน ของที่มันเฉยๆซะก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นระลอกเป็นฟอง เป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจาก เห็นง่ายแล้วค่ะนี่ พูดง่าย คราวนี้คันเมื่อ เราเห็น อาการของจิตใจต่างๆแล้ว เราปล่อยวางเรื่องนั้น ไม่ปล่อยมันก็ปล่อยเองหรอกไม่วางมันก็วางเองหรอก มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำไปตามเรื่อง เราก็จะไม่ไปยึดออกแล้วก็ไม่ส่งคือจิต ไม่ส่งตามมัน เข้าหาตัวใจตามเดิม หรือหากว่ามัน ไม่เข้าหา แล้วก็ต้องน้อมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะ ได้รับเกิดจากสมาธิภาวนา ถ้ามีการสงบ มันมีการอยู่นิ่ง ทำความเพียรภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนิชำนาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดี ได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนาน มันได้คู่หนึ่งขณะหนึ่งก็เรียกความสุขน้อยเป็นคู่เป็นคณะ การทำอย่างนั้นบ่อยๆคราวนี้หัดได้แล้วคราวนี้ เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ แล้วมีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะไปวุ่นวาย แล้วเข้ามาหาใจนั้น ให้มาสงบอยู่กับใจ เราทำอย่างนี้ได้ชำนิชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในหมู่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ได้ เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดเพื่อความอยู่รอดของเรา เพื่อความอยู่ ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ถ้าไม่งั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ ในชีวิตอย่างนี้เลยมีแต่ทุกข์ หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสบายอยู่ตรงนั้นแหละ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้ว ถึงนิพพานนั่น ไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหน เราเอาความสุขแล้วก็แล้วกันหรอก ชีวิตมันลำบากเหลือเกินทุกข์ยากเหลือเกิน เมื่อเกิดมาในโลกอันนี้ เราความทุกข์เห็นความสุขเลย เท่านั้นก็พอแล้ว มรรคผลนิพพานอยู่ไหนก็ช่างเถอะ